าวบ้านก็ยังโจษจันอีก
พ่อกำนัน พ่อเศรษฐี มีโจรกำลังมาบุกบ้านแล้วครับ
โจร ระวังนะ เราระวังตัว เฮ้ย ระวังนะลูก ระวัง ระวังนะลูก ระวังนะ
ยังไงดี เอายังไงดี
เอายังไงดีพ่อเศรษฐี
หนูท่านเศรษฐีระวังตัวด้วย
ท่านเศรษฐี
ลูก
มา พี่บ้าน ได้ ไอ้ ไป
เก่งจังวะ หมู่บ้านอะไรวะเนี่ย
พวกเอ็งระวังหน้าระวังหลังให้ดีนะเว้ย ไอ้คิม ข้าอยากจะให้เอ็งไปตามไอ้เสือแมนกับพรรคพวกมาหาข้าด่วน ข้ามีบัญชีเก่าที่ต้องสะสาง แล้วก็จะปรึกษาเรื่องปล้นในครั้งนี้ด้วย
ครับ พี่เหิม
ไป รีบไป ไอ้แมนน้องรัก
สวัสดีครับพี่เหิม
เออ ดีใจเว้ย เฮ้ย ไอ้แมน ข้ามีเรื่องจะปรึกษาเอ็งหน่อย พวกข้าจะมีการปล้นครั้งใหญ่นะ ในหมู่บ้านเนี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ข้าจะสะสางบัญชีแค้นเก่าไอ้เสือหาญ ข้าอยากให้เอ็งมาช่วยข้า
ยินดีครับพี่เหิม
เออเหิม ปล้น ไป
ไป ไป
ไป ไอ้โจรปล้นแล้ว ไป ไป เฮ้ย
มีอะไรไหม
เห็นมีอะไรเลยวะ
บ้านนี้ไม่มีอะไรเลย ไป
ไปบอกลูก
ช่วยด้วย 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 ทอง ทองฉันขึ้นมา เอาทองมา
ดีมาก โอ้ ขนาดชาวบ้านมันยังรวยขนาดนี้
ใช่
แล้วบ้านเศรษฐีจะขนาดไหนวะ งั้นเราไปปล้นบ้านเศรษฐีต่อเว้ย ไป
ไป
พวกเราไม่ต้องมาสนใจเรื่องปอบมัน ภารกิจเราต้องปล้นบ้านเศรษฐี อย่าให้มันเหลือแม้แต่แดงเดียว และอีกอย่างหนึ่ง ข้าจะคิดบัญชีแค้นกับเสือหานด้วย ไป คงเก็บไม่ทันแล้วมั้งท่านกำนัน <laughs> เฮ้ย ปล้นอย่าให้เหลือแม้แต่แดงเดียว
ทำไงดีมาดิแบ่งกันเฮ้ย
เดี๋ยวของฉันไป
เอามา อย่าเอาไปเว้ย
หยุด หยุด
พอได้แล้ว
ไอ้เสือหาน
ไอ้เหิม ไม่เจอกันตั้งหลายปี นิสัยมึงยังเหมือนเดิมเลยนะ
ไอ้หาน เอ็งไม่ต้องพูดอะไรมาก บัญชีเก่าที่ค้างกันอยู่ มาสะสางให้จบสิ้นกันวันนี้เลย
ได้เลย ไอ้เสือเหิม
ไอ้ชิน มึง ไอ้ฮะ